หน่วยที่สาม การต่อระบบการส่งกำลังทางกลด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า รายวิชางานมอเตอร์ขับเคลื่อนสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า รหัสวิชา สามศูนย์หนึ่งสี่สาม สองศูนย์ศูนย์สอง สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่สามนี้จะประกอบด้วยความหมายของระบบส่งกำลัง พื้นฐานของระบบส่งกำลังของยานยนต์ไฟฟ้า ประเภทของระบบส่งกำลังทางกลของยานยนต์ไฟฟ้า รูปแบบระบบส่งกำลังของยานยนต์ไฟฟ้า ระบบส่งกำลังทางกลด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า โครงสร้างพื้นฐานของระบบส่งกำลังด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ความหมายของระบบส่งกำลัง ระบบส่งกำลัง transmission ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับสร้างแรง และส่งกำลังออกไปโดยการใช้เกียร์และเพลาทำงานร่วมกัน เพื่อให้สามารถปรับเป็นเกียร์ต่ำและสูงได้ ซึ่งการกระทำนี้เป็นการส่งกำลังไปสร้างแรงบิดและแรงม้าให้กับเครื่องยนต์หรือเครื่องจักรกลต่างๆ ถ้าระบบส่งกำลังเป็นระบบส่งกำลังของรถยนต์สันดาปที่มีเฟืองจำนวนมากทำหน้าที่ทดกำลังจากเครื่องยนต์ส่งไปยังระบบขับเคลื่อนเพื่อถ่ายทอดกำลังไปที่ล้อ เพื่อทำให้รถเคลื่อนที่ได้ซึ่งมักจะเรียกว่าเกียร์ซึ่งเกียร์เป็นเพียงส่วนหนึ่งในส่วนประกอบหลักของระบบส่งกำลังเท่านั้น ถ้าระบบส่งกำลังเป็นระบบส่งกำลังของรถยนต์สันดาป โดยจะมีสองรูปแบบหลักได้แก่ระบบส่งกำลังอัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้ และระบบส่งกำลังแบบธรรมดาหรือเกียร์มือ เกียร์ของยานยนต์ไฟฟ้าจะแตกต่างจากเกียร์รถยนต์สันดาปเพราะเกียร์ยานยนต์ไฟฟ้าจะทำหน้าที่ขับเคลื่อนล้อตรงๆส่วนเกียร์รถยนต์สันดาปจะทำหน้าที่ถ่ายทอดกำลังขับไปยังเพลาขับเพื่อหมุนล้ออีกครั้งนั่นเอง พื้นฐานของระบบส่งกำลังของยานยนต์ไฟฟ้าระบบส่งกำลังของ ยานยนต์ไฟฟ้าแตกต่างจากระบบส่งกำลังที่ใช้น้ำมันเบนซินทั่วไปซึ่งที่จริงแล้ว ยานยนต์ไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องมีเกียร์แต่มอเตอร์จะเชื่อมต่อโดยตรงกับล้อผ่านระบบขับเคลื่อนซึ่งหมายความว่ายานยนต์ไฟฟ้ามีชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวได้ชิ้นเดียวในขณะที่รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินยังมีชิ้นส่วนอื่นๆอีกมากมาย ระบบขับเคลื่อนของยานยนต์ไฟฟ้าสามารถส่งกำลังในปริมาณที่สม่ำเสมอเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์แบบดั้งเดิมซึ่งอาศัยระบบส่งกำลังเพื่อเปลี่ยนปริมาณกำลังที่ส่งไปในขณะที่ลดความเร็วเร่งความเร็วหรือชะลอความเร็วทำให้ระบบขับเคลื่อนมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยานยนต์ไฟฟ้ามีระบบเบรกแบบสร้างใหม่ ซึ่งใช้มอเตอร์ในการแปลงพลังงานที่เกิดจากเบรกเป็นไฟฟ้าและเก็บไว้ในแบตเตอรี่ซึ่งจะช่วยลดปริมาณพลังงานที่ใช้ในการเบรกและเพิ่มระยะการเดินทางโดยรวมของรถ ประเภทของระบบส่งกำลังทางกลของยานยนต์ไฟฟ้า ยานพาหนะไฟฟ้ามีระบบความเร็วของเกียร์เพื่อส่งกำลังมีสองประเภทคือเกียร์ความเร็วเดียว และสองสปีดระบบส่งกำลังแบบความเร็วเดียวเป็นประเภทที่ใช้การทั่วไปมากที่สุดและทำงานโดยการถ่ายโอนกำลังจากมอเตอร์โดยตรงไปยังระบบขับเคลื่อน การส่งสัญญาณประเภทนี้จะทำได้ง่ายและบำรุงรักษาง่าย การที่จำนวนล้อเฟืองลดลงอย่างมากในยานยนต์ไฟฟ้าเนื่องจากการใช้กระปุกเกียร์แบบเดียวหรือแบบกระปุกเกียร์สองสปีดแทนกระปุกเกียร์ธรรมดาหรือคลัตช์คู่แบบคลาสสิก ในทางกลับกันสิ่งเหล่านี้เต็มไปด้วยแรงบิดและจำนวนรอบต่อนาที ซึ่งจะไม่พบในการผลิตที่มีปริมาณมาก อันนี้เป็น รูปของระบบการส่งกำลังทางกล รูปแบบ ระบบส่งกำลังของยานยนต์ไฟฟ้ายานยนต์ไฟฟ้าทุกคันมีรูปแบบการส่งกำลังที่คล้ายกันแต่ผู้ผลิตใช้คำที่ต่างกันระบบเกียร์ยานยนต์ไฟฟ้าบางครั้งอาจจะเรียกว่าเกียร์ ทดความเร็วเดียวเดียวเกียร์คงที่ความเร็วเดียวเกียร์ความเร็วเดียวระบบเกียร์แบบขั้นตอนเดียวเกียร์หนึ่งสปีดและอื่นๆเป็นต้น กรณีที่ยานยนต์ไฟฟ้าไม่มีระบบเกียร์อาจหมายถึงรถยนต์ที่มีเกียร์ทดรอบซึ่งทำหน้าที่เหมือนกับระบบเกียร์เป็นหลัก ข้อมูลพื้นฐานโดยสรุปก็คือยานยนต์ไฟฟ้าทุกคันมีมอเตอร์ไฟฟ้าตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปที่สนามแม่เหล็กในการแปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานจลน์ ซึ่งจะส่ง พลังงานผ่านการส่งสัญญาณจากนั้นไปยังเฟืองท้ายเพื่อหมุนล้อซ้ายและขวาผู้ผลิตรถยนต์จะปรับสมดุลของกำลังและแรงบิดของยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อปรับแต่งให้ตรงตามความต้องการเฉพาะของรถยนต์ ระบบส่งกำลังทางกลด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า บทบาทของระบบส่งกำลังในยานยนต์ไฟฟ้าโดยทั่วไป ระบบส่งกำลังหรือกระปุกเกียร์เป็นหน่วยที่แสดงการเพิ่มลดแรงบิดที่ผลิตโดยตัวขับเคลื่อนหลักให้อยู่ในช่วงที่เป็นประโยชน์สำหรับยานพาหนะ สำหรับรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงโดยทั่วไปจำเป็นจะต้องใช้ระบบส่งกำลังเนื่องจากจำนวนรอบต่อนาทีที่ผลิตโดยเครื่องยนต์นั้นสูงมากในทางกลับกันรถยนต์ไฟฟ้า อาจหรือไม่จำเป็นต้องมีระบบส่งกำลังขึ้นอยู่กับว่ายานยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่หนึ่ง หรือรุ่นที่สอง อันนี้เป็นระบบส่งกำลังยานยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่หนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นระบบส่งกำลังยานยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่สอง โครงสร้างพื้นฐานของระบบส่งกำลังด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ระบบส่งกำลังในยนต์ไฟฟ้าด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ามีข้อดีหลายประการเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์สันดาปภายในขนาดประสิทธิภาพสูงล่าสุด มอเตอร์ที่ใช้แม่เหล็กหายากด้วยเสาหลายอันมีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับอัตราแรงม้า หรือกิโลวัตต์ จุดสูงสุดจะมีแรงบิดสูงกว่าเครื่องยนต์สันดาป การเปรียบเทียบจะแสดงให้เห็นว่า รถยนต์ไฟฟ้าต้องใช้อัตราส่วนการส่งกำลัง มากกว่ารถยนต์ทั่วไปถึงหกเท่า ตามลำดับเพื่อให้ได้สมรรถนะที่ดีและสูงประสิทธิภาพ หากมอเตอร์ไฟฟ้าถูกสร้างขึ้นให้มีขนาดเล็กลงกว่าปัจจุบันนี้จะช่วยลดต้นทุนได้ได้ แม่เหล็กหายากและผลิตมอเตอร์เบากว่าและง่ายต่อการรวมเข้าด้วยกัน ยานยนต์ไฟฟ้าผู้ผลิตในอนาคตจะเป็นการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้านั้นจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแปดสปีด และระบบส่งกำลังในการขับเคลื่อน สี่ล้อ มอเตอร์ความเร็วสูงต้องมีลูกปืนใหม่สารละลายและขวดลวดทองแดง เพื่อลดการสั่นสะเทือนจากความไม่สมดุลและป้องกันคอยจะรับเซตเนื่องจากมีความสูงแรงเหวี่ยงสำหรับการส่งสัญญาณ ระบบส่งกำลังในรถยนต์ที่มีเครื่องยนต์สันดาปภายในแบบดั้งเดิมเนี่ยจะปรับความเร็วรอบเครื่องยนต์ให้สอดคล้องกับความเร็วของล้อขับเคลื่อนที่จำเป็นเพื่อให้ได้ความเร็ว ในการขับขี่ที่ต้องการ มอเตอร์ไฟฟ้าในล้อ In-wheel motor ก็คือมอเตอร์ดุมล้อ จะมีการวางมอเตอร์ไฟฟ้าที่เชื่อมต่อกับระบบส่งกำลังระหว่างล้อของเพลาเดียวจะเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีก็คือการใช้มอเตอร์ขับเคลื่อน โดยตรงบนล้อขับเคลื่อนแต่ละล้อไม่จำเป็นต้องมีเพลาขับ และไม่มีส่วนต่างในการขับผ่านโค้งหรือดิสคลัตช์สำหรับเวกเตอร์แรงบิด อันนี้คือตัวอย่าง ล้อขับเคลื่อนโดยตรง อันนี้คือมอเตอร์ดุมล้อคู่พร้อมเกียร์ จบหน่วยที่สามการต่อระบบการส่งกำลังทางกลด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า รายวิชางานมอเตอร์ขับเคลื่อนสำหรับยานยนต์ไฟฟ้ารหัสวิชา สามศูนย์หนึ่งสี่สาม สองศูนย์ศูนย์สอง อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยแล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากในหนังสือนะครับ